นั่งอยู่ตรงพระพักตร์แล้วโดนฟ้าผ่าน่ะ
เออเออ
ผิดสัจจะข้อไหนคะ <laughs> หนูฟังคลิปแล้วหนูฟังไม่รู้เรื่อง
เออฟังไม่รู้เรื่อง
ว่าที่พระอาจารย์ไม่ไม่ขอน่ะทำไมถึงต้องโดนฟ้าผ่า
อืม
ผิดบุญข้อไหนของพระพุทธองค์
คือจริงๆแล้วนี่ ถ้าเรื่องเหล่านี้นี่ มันก็เหมือนกับ มันเป็นไปได้ไหมว่า สักขีพยานของคำว่าผู้ทรงสัพพัญญู และว่าฟ้าดินเขายอมรับหรือว่าเขารับรู้ว่ามันเป็นจริงหรือไม่ หรือถ้าเป็นจริงจริงๆแล้วเนี่ย อุปมานิสัยอย่างเราเนี่ยเราไม่เคยเจอ เราไม่เคยผ่าน และเราไม่เคยศึกษาว่า คนที่ตั้งความปรารถนาใหญ่ๆ และก็ในลักษณะอย่างนี้แล้วเนี่ยเราไม่เคยไปตามถามใครเขาว่า ถ้าสร้างอย่างนี้แล้วตั้งความปรารถนาอย่างนี้แล้วเนี่ย อานุภาพมากจนถึงขนาดฟ้าดินเนี่ย คือกลั้นไม่ไหวอ่ะ แต่บังเอิญว่าไอ้การสร้างทานบารมีของเราเนี่ยในครั้งนั้นเนี่ย เราไม่ได้ไป รู้แนวทางของการสร้างมาก่อน และเราก็ไม่เคยรู้ว่าเออ ทำไมตัวเราเองนั้นเนี่ยถึงไม่สามารถจะรู้ได้ โอกาส ที่จะไปศึกษาชีวประวัติของคนเนี่ยที่ตั้งความปรารถนาใหญ่ๆเนี่ย มันก็น่าจะทำได้แต่เหตุไฉนเราไม่สามารถที่จะล่วงรู้ได้ พอจะมาถึงในยุคของเราขึ้นมาปั๊บ มันทำให้เรานี่เอง ต้องมาเจอ และก็กลายมาเป็นครู ที่ทำให้คนไม่กล้าตั้งความปรารถนาอย่างเราเขาขยาดไปเลยนะ เขาบอกว่า มันนักเกิน มันใหญ่เกิน แต่ถ้าสำหรับอ่ะ ที่ได้บังเอิญว่าในชาตินั้นหลวงพ่อไม่ได้มีครอบครัว มันก็เลยไม่ลำบาก เอาฐานะเป็นพราหมณ์ร่ำรวยมีเงินมีทองเยอะถ้าตามันจะบอดตามันจะแตก มันก็ยังมีเงินไปจ้างข้าทาสมารับใช้อยู่ แต่ถ้าสำหรับคนที่ไม่มีปัจจัยเงินทอง ลูกมากครอบครัวมากหรอก แล้วเขาจะไปหากินที่ท่าไหน ถึงจะทำให้ครอบครัวเขามีความสุขได้ ไอ้ที่ว่าฟ้าไม่ผ่าเขาอะ พระพุทธเจ้าท่านก็คงจะเห็นแล้วว่า ไอ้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 เขาไอ้คนไอ้คนนี้ครอบครัวเยอะ ภาระมันมาก ถ้าตามันบอด ไอ้สี่ห้าเขาไอ้สี่ห้าคนก็คงจะต้องตายทั้งเป็น แต่บังเอิญว่าหลวงพ่อนั้นเนี่ยหนึ่งมันไม่มีครอบครัว ไม่มีภาระ และไม่มีอะไรไม่มีพ่อแม่ที่จะต้องไปดูแลนะ ก็เลยเป็นเหตุผลว่าเออ ถ้าฟ้าจะผ่าตามันจะบอด หรือว่าร่างกายมันจะพิการ อย่างน้อยๆมันก็ไม่ได้มันมันอย่างน้อยๆก็ไม่มีใครลำบากตาม ลำบากแค่คนเดียว น่าจะเป็น สติปัญญาของพระพุทธเจ้าแหละที่ท่านก็จะต้องเล็งแหละ <laughs> เออ ถ้ามาคิดตอนนี้นะท่านน่าจะเล็งแล้วแหละ เพราะเรา มันไม่มีภาระ ไม่มีอะไรทั้งนั้น <laughs> เราก็เดินกลับบ้านไปด้วยความเรื่อยๆด้วยความเศร้าโศกเสียใจร้องไห้ คือร่างกายไม่สามารถที่จะเอาคืนได้ แต่แต่ในขณะที่ไม่เอาคืนเนี่ย
ตาม
เราก็ไม่ได้มีภาระ นี่คือเหตุผล
ตามประวัติของเอ่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเหมือนกับว่าถ้าใครที่ได้พบพบเอ่อพระพักตร์ของพระองค์ท่านหรืออะไรเนี่ยจะมีความรู้สึกว่ามันกับว่า
อ่า
เหมือนกับว่าอยากจะนิพพานเลยอะไรอย่างนั้นเนี่ยแล้วหลวงพ่อก็อยู่ต่อหน้าท่านอย่างนั้น
อืม เนี่ย
แล้วหลวงพ่อไม่ไม่ไม่คิดว่าแบบ
นิพพานคืออะไร
เออตอนยังตอนนั้นยังไม่คิดเลยคะหรือยังไง
เออ คืออย่างนี้นะนะ ถ้าพูดไปอีกอย่างหนึ่งก็คือ คนที่จะปรารถนาในนิพพานหรือเป็นพระพุทธเจ้าก็คือ คือพี่ชายทางนี้ ส่วนทางนี้เนี่ยเดินตามท่านไปบำเพ็ญกับท่านเนี่ยทำไมมันไม่มีสมอง นั่งก็นั่งเฉยๆเขาให้บำเพ็ญก็บำเพ็ญไปให้เดินตามก็เดินตามไป เขาให้ปรารถนาก็ปรารถนาไป แต่ว่าถ้าใครปรารถนาปั๊บทางนี้จะยินปั๊บทางนี้จะมีจะมีปัญญาทันที แต่ว่าเราก็ไม่รู้หรอกว่านิพพานคืออะไรพระพุทธเจ้าคืออะไรเราไม่เคยรู้จัก มันรู้อยู่อย่างเดียวว่า คือเรามีคนเอาใจใส่ มีคนพาเรานี่ไปบำเพ็ญ แล้วเขาเขาก็เขาก็อยู่กับเราเนี่ย ตลอดทั้งวันทั้งคืนในการบำเพ็ญ เราไม่เหงา ไอ้ความไม่เหงานี่เองเนี่ยมันก็ทำให้เราเนี่ยไม่ได้ไม่ต้องไปค้นหาคำตอบแล้วเลย มันก็เลยเป็นเหตุผลว่าเออพอแต่เราทำไปเราก็ทำไปอย่างเงี้ย แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือ ทำไมมันไม่รู้จักอยากได้ แล้วก็ยังไม่รู้เลยว่ามรรคผลคืออะไรนิพพานคืออะไร แม้แต่พระพุทธเจ้าก็ไม่รู้คือกันว่า ท่านคืออะไร เขาก็รู้ว่าคือนี่คือพระพุทธเจ้า แต่ก็ไม่สามารถที่จะรู้ได้ว่าพระพุทธเจ้านั้นเนี่ยคุณวิเศษของท่านคืออะไรเราไม่รู้จัก มันคือไม่รู้ในสมองมันไม่มีมันไม่มีความคิด
พระอาจารย์คะตอนนี้พระอาจารย์รู้แล้วพระอาจารย์หวังนิพพานสมบัติหรือยัง
ไม่รู้ไม่ไปเลย <laughs> อืม
คือจริงๆแล้วนี่ เอาอย่างนี้เนี่ย คำว่านิพพานสมบัติเนี่ย คือจริงๆแล้ว พอพูดอย่างนี้ขึ้นมาพระศรีอริยเมตไตรท่านปรากฏ ท่านบอกว่า คือถามในสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้ ท่านท่านตรัสมาอย่างนั้นท่านพูดบอกว่าถามในสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้ คือท่านบอกว่า ในศาสนาของเราเนี่ย กำหนดคำว่าครองสมบัติมหาจักรพรรดินั้นเนี่ยหนึ่งในหนึ่งในหนึ่งในการที่เราจะต้องไป เทศนาสั่งสอน แล้ว แล้วถ้าสมมติว่ามันไม่มีสิ่งนั้นแล้วจะขึ้นชื่อว่าพระพุทธพระพุทธเจ้าไปทำไม ท่านว่าอย่างนี้ ถามในสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้
ขอกราบ ญาติเรียนถามครับ ว่า ท่านหลวงพ่อว่า พระศรีอริยเมตไตรมาเกิดเนี่ย แล้วหลวงพ่อก็ น่าจะ ตามมาเกิดที่
มาเกิดใช่ไหม
คือจริงๆแล้วนี่
มีเรื่องจะกราบเรียนหลวงพ่อ พอดีว่า ท่านศาสตราจารย์ดร บุญธรรมกับไพศาล ท่านอยากมาแต่ท่านมาไม่ไหวแล้วก็ท่านก็เลยฝากเงินมาร่วมบุญกับท่านหลวงพ่อแดง หนูโอนเข้าบัญชีแล้วนะคะที่ร้านกาแฟ โอนโอนให้เรียบร้อยแล้ว อยากกราบเรียนท่านหลวงพ่อแดงแค่นี้
คือ คือจริงๆแล้วเนี่ย คำว่า สมบัติมหาจักรพรรดิก่อน คือสมบัติมหาจักรพรรดินั้นเนี่ย เป็นวัตถุ ที่ผูกมัดจิตวิญญาณ และก็เป็นวัตถุ ที่ทำให้จิตวิญญาณเนี่ย หลอม รวมตัวมาอยู่เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน และก็ไม่สามารถที่จะทำให้จิตวิญญาณเนี่ย หรือว่ากระโดด หนีออกไปคนละมิติได้ เพราะว่า มันไม่ใช่สมบัติ
เรื่องเก่า
ที่ว่าสร้างรุ่นเดียวแล้วมันจะเสร็จ และอีกประการหนึ่งท่านอธิบายไว้ว่า คือสมบัติมหาจักรพรรดิเนี่ย มันเป็นการอธิบาย ความเป็นมาของบุญกุศล ที่บุญและแต่ละบุญกุศลนั้นเนี่ย มันมี อายุ มันมีหลักการ และ มันมีค่าในตัวของ บุญกุศลนั้นๆ ส่วนสมบัติมหาจักรพรรดิเขาจะตั้งค่าเอาไว้อยู่สามอย่างด้วยกัน คือหนึ่ง รวมคนจำนวนมากมาสร้างในวินาทีอันนี้ และก็สร้างแบบต่อเนื่องและก็ยาวนาน อันนี้คือข้อที่หนึ่ง แล้วก็ส่วนข้อที่สอง ทำให้คนหลายๆคนเนี่ย อดรนทนไม่ได้อยากมา อยากสัมผัส อยากศึกษา และก็อยากรู้ เพื่อจะนำไป ไปปูทาง แล้วก็ จะได้คือ จากสิ่งที่มันสงสัยนะที่ไม้พนมรุ้งนครวัดนครธมเนี่ย ไอ้ที่ว่าสร้างมาเป็นพันปีเนี่ย มันจะถูกไขออกในช่วงนี้ แล้วก็จะเป็นคำตอบ ที่สมองเนี่ย มันจะได้หาวิธีคิดอย่างอื่นโดยที่มันมีประโยชน์ มันไม่จำเป็นที่จะต้องไปนั่งคิดนอนคิดว่าเออภายในชาตินี้ใครจะต้องหาคำตอบ คนที่สร้างนครวัดนครธมให้ได้ ก็ในเมื่อได้เห็นอันนี้แล้วเนี่ยนครวัดนครธมก็ไม่ต้องไปคิดมันแล้ว เอาสมองไปคิดอย่างอื่นที่มันมีประโยชน์มากกว่า เพราะครึ่งชีวิตแล้วมันสงสัยมา ข้าจากนี้ไปข้าไม่สงสัยมันแล้ว เนี่ยมันก็จะไปลักษณะอย่างนี้ แล้วก็ส่วนข้อที่สาม มันเป็นการ มันเป็นการ อธิบาย และก็มอบ สิ่งที่คนมีความจำเป็นที่สุด สิ่งที่มีความจำเป็นที่สุด เอาไว้ให้คน ได้ศึกษา ทีนี้ข้อสามนี้นี่ เขาเรียกว่ามันยังคลุมเครือและเขาวางเอาไว้อยู่ในผ้าดำอยู่ในปริศนา แต่ถ้าถามว่า นครวัดนครธมเนี่ยมันมันเปิดเผยแล้วมันมีคำตอบ คนได้บ้านได้ช่องนี้ก็เพราะเก็บค่าตั๋วนะนี่ คนได้รถขี่นี่คนมีงานทำนี่ คนได้เงินส่งลูกไปเรียนต่างประเทศนี่ เขาสมหวังเพราะว่า เขาไปอาศัยไปพึ่งพิง สมบัติมหาจักรพรรดิ คือข้อที่สามถูกเปิดเผย แต่อันนี้ข้อที่สามยังถูกปิดเงียบอยู่เพราะมันยังอยู่ในช่วงของการก่อสร้าง มันยังอยู่ในช่วงของการก่อสร้างอยู่ เขาจึงบอกไว้ว่าข้อที่สามมันยังเป็นปริศนาผ้าดำคลุมอยู่ แต่ถ้าจะไปถาม ข้อที่สาม ในบ้านหลังใหญ่ๆนู้นในเขมร ไม่รู้ได้เงินมาจากใครไปถามมาดูซิ ถ้าเขมรตัวดำๆดำๆอย่างนั้นก็คงจะไม่มีมั้งที่ว่าจะไปหาเงินเป็นร้อยล้านพันพันล้านนี่นะ ถ้าไม่ไปขายตั๋วนครวัดนครธมนี่มันคงไม่ได้มั้ง ฉะนั้นข้อที่สาม ในสมบัติมหาจักรพรรดิเนี่ย ถ้าในยุคนี้มันไม่มีคำตอบ แต่ถ้าไปถามความจริง ในยุคปัจจุบัน ในสมบัติมหาจักรพรรดิมันมีคำตอบแล้ว เขาก็เลยว่าสามอย่างนี้ อันนี้ก็คือเรื่อง เรื่องราวของการก่อสร้าง
หลวงพ่อเจ้าค่ะ แล้วการปรารถนาที่ว่าหลวงพ่อบอกว่าปรารถนา สมบัติจักรพรรดิแต่ทีนี้ด้วยด้วยบารมีของหลวงพ่อเอง หลวงพ่อนี้ จะไปเป็น <laughs> พระมหาจักรพรรดิในตอนที่ พระพระศรีอริยเมตไตรมาหรือเปล่าคะ มาตรัสหรือเปล่าคะ
คือ ถ้าเป็นในลักษณะอย่างนั้นนี่ก็ไม่รู้หรอกรู้แต่ว่าครอง คำว่าครองก็คือหมายความว่าอย่างยกตัวอย่างให้ฟังนี่ มันจะมีอยู่คำว่าการครองสมบัติมหาจักรพรรดิเนี่ย คือทุกภพทุกชาติ หนึ่งมันจะต้องมีอย่างนี้ อันข้อที่สองก็คือมันจะเหมือนกับเงาตามตัว มันจะติดตามเราไป แล้วข้อที่สามก็คือพระพุทธเจ้าต้องเสด็จมาโปรด ไม่ใช่ว่าออกไม่ใช่ว่าระหกระเหินเดินไปหาพระพุทธเจ้านะพระพุทธเจ้า ข้าแต่พระศรีอริยเมตไตร ผมขอฟังธรรมจะขอบรรลุในป่านี่แหละผมไม่ไปกลับวังกลับวางกลับวังมาแหละไอ้นั่นเขาเรียกว่า ไอ้นั่นเขาเรียกว่าคนตกทุกข์ได้ยาก แต่ทีนี้ผู้ครองสมบัติมหาจักรพรรดิเนี่ย จะไม่มีการไป จะยืนเดินนั่งนอนคอยพระพุทธเจ้าอยู่นี่แหละ ถ้าพระพุทธเจ้าไม่มาก็ไม่ไปนะก็จะนั่งเฉยอยู่นี่แหละแต่ด้วยบุญบารมีที่เคยอุปถัมภ์กันมากับพระพุทธเจ้า ยังไงพระพุทธเจ้าก็ต้องมา แต่พอมาเสร็จปั๊บพอแต่บรรลุธรรมไปแล้ว เออเราจะแสดงธรรมะ เทศนาโปรดญาติโยมเนี่ย แบบว่าเป็นพุทธสาวกของพระศรีอริยเมตไตรจะใช้ได้นี่ พอไปถึงตอนนู้นแหละแล้วจะรู้เองหรอกแต่แต่ท่านไม่ได้อธิบายไว้ ไม่ได้อธิบาย ก็คือลักษณะของเขาก็คือว่า อย่างเวลาเรานั่งเทศน์นั่งบรรยายเนี่ยเขาก็จะให้นั่งอยู่ในนู้น เขาจะให้นั่งบรรยายอยู่ใหญ่ๆอยู่ นั่งเทศน์นั่งบรรยายจะต้องมีปราสาทราชวังเอาไว้ แล้วที่สำคัญที่สุดก็คือเวลาลูกหลานถ่ายรูปโน่นเด้อถ่าย เอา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 รูปภาพข้างหลังมาเลย โน่นเขาชอบอย่างนั้น แต่ถ้าถ่ายอย่างนี้ขึ้นมาเนี่ยอ้าววัดป่าที่ไหนก็มีเลย เออมันไม่ใช่มันไม่ใช่มันจะต้องดีกว่านี้อีก
ขออนุญาตพระอาจารย์ พระเจ้าชัยชัยวรมันหรือว่า อ่าที่ฟังฟังครูบาอาจารย์ท่านท่านคือ รูปร่างสูงใหญ่ผิวขาวใช่ไหมคะ
คือจริงๆแล้วชัยวรมันนี่ท่านท่านเป็นคนที่หน้าตาดีเนี่ยเป็นคนอ้วนท้วนสมบูรณ์อยู่
คือภาษาชาวบ้านคือแขกขาวใช่ไหมคะ
อ่าคนแขกคนแขกคนคนแขกขาว
ไม่ใช่เขมร
ไม่ใช่คือขอมนี่ขอมนี่เป็นตะ
ใช่ ของไม่ใช่เขมรเนาะ
ขอมนี่ก็คือ ขอมจริงๆเนี่ยเป็นคนใหญ่นะรูปร่างใหญ่นะสูงใหญ่นะ
ใช่ใช่ที่เราขุดพบเป็นที่ว่าแปดศอกนั้นไหมคะ
แต่นั่นเราไม่รู้จักโอ้ไอ้ไอ้กระดูกนั่นใช่ไหม
ค่ะ
ไอ้พี่ไอ้พี่แปดสองนั่นใช่ไหม
ค่ะ
นั่นแต่มันน่าจะเป็นตระกูลเขาเหมือนกัน
เพราะว่าเห็นว่าท่านสูงใหญ่แล้วก็ผิวขาวหล่อบอกว่าเป็นแขกขาวหล่อมาก
โอ้ใหญ่ใหญ่ ใช่ใช่ก็อยู่ในตระกูลเขา
ค่ะ
ใช่ไทยไทยอาหมไหม
จะได้ไขประวัติศาสตร์สักทีค่ะ
ไม่ใช่หรอก
คือไม่ใช่
ไอ้นั่นไทยปลาดอน
ใช่
ไอ้อาหมเนี่ยไม่ต้องไปพูดถึงหัวมันหรอก ไอ้นั่นไอ้เขาเรียกว่าไอ้พวกแมว คือคือตระกูลเขาเรียกว่าวรมันเนี่ย วรมันเนี่ยเป็นตระกูลสักยะ คือเป็นตระกูลที่พระโพธิสัตว์เนี่ยต้องอวตารลงมาเกิด อยู่ในตระกูลวรมันเนี่ยมากที่สุด บอกบอกง่ายสอนง่าย และก็ไม่งี่เง่าด้วย และก็ไม่มีวิบากด้วย และก็ไม่ต้องไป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 เรียนหนังสือ เพราะว่าเขามีบุญเขามีญาณมีญาณวิเศษของเขา
หนูกลับลาพระอาจารย์นะคะ หนูก็ได้เห็นฤทธิ์ สมบัติจักรพรรดิแล้วหนูอยู่กรุงเทพ หนูก็อยากจะมา วันนี้ก็ดันด้นมาจนได้
ลาหลวงพ่อ
ได้ได้
เดี๋ยวจะเข้ากรุงเทพ กราบลาหลวงพ่อ